สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend ทุกๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับ
ค่ะ เราจะทอล์กสบายๆเจาะลึกกับแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ
ครับและแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะฮะก็คือผู้ที่ได้รับฉายาว่าจินตราสองนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ มีท่านเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีฉายานี้นะคะ คุณต่ายสายธารนิยมการค่ะ
ครับซึ่งคุณผู้ชมท่านใดนะฮะอาจจะยังเกิดไม่ทันหรือว่ายังไม่รู้จักเธอดีนะครับก็ไปติดตามย้อนหลังความสำเร็จของเธอได้กับสกู๊ปนี้เลยครับ ย้อนไปเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ในยุคที่ภาพยนตร์ไทยกำลังเฟื่องฟูถึงขีดสุดได้มีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงอย่างมากมายครับและหนึ่งในนั้นก็มีต่ายสายธารนิยมการเด็กสาวหน้าใสจากจังหวัดเชียงรายแจ้งเกิดอย่างโดดเด่น กลายเป็นขวัญใจของผู้ชมทุกเพศทุกวัย หลังจากแสดงภาพยนตร์ได้ไปไม่กี่เรื่องและด้วยเขาหน้าที่ละม้ายคล้ายกับซุปเปอร์สตาร์รุ่นพี่อย่างจินตราสุขพัฒน์ซึ่งเป็นดารายอดนิยมอันดับหนึ่งในยุคนั้น จึงทำให้เธอได้รับฉายาว่าจินตราสอง ด้วยหน้าตาบวกกับความสามารถจึงทำให้ต่ายสายธารโด่งดังถึงขีดสุด ผลงานภาพยนตร์และละครที่มีเธอเป็นนักแสดงนำอาทิม หกทับสอง ห้องครูวารีสมศรีโปรแกรมดีปีนี้มีน้องอันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปหวานมันฉันคือเธอประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น เส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงของต่ายสายธารก็ดำเนินรอยตามคนดังในยุคนั้นครับคือการถ่ายแบบและออกอัลบั้มผลงานเพลงเป็นของตัวเอง แม้จะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงหลายสิบปีแต่เจ้าของฉายาจินตราสองผู้นี้กลับโชคไม่ดีในเรื่องของความรัก ต่ายสายธารเคยตกเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งกับอดีตแฟนเก่าผู้ล่วงลับเจ้าของฉายาเคียนูรีฟเมืองไทยอย่างอ๊อฟอภิชาติพัวพิมลและไนท์รัฐพลจุลเปมะถึงสองครั้งสองคราจากนั้นชื่อและผลงานของต่ายสายธารก็ค่อยๆเงียบหายไปจากวงการบันเทิง หลังจากหันหลังให้วงการบันเทิงต่ายก็หันหน้ามาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างจริงจังมาเป็นเวลา สิบห้า ปี อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้อดีตซูเปอร์สตาร์ผู้อยู่ท่ามกลางแสงสีสวยงามของวงการมายาหันหน้ามาอยู่กับความหวาดเสียวกลิ่นคาวเลือดการบาดเจ็บและความตายช่วงหน้ามา Insight กันครับจริงๆแล้วเธอผ่านเหตุการณ์ความรักครั้งใหญ่ๆมาสองครั้งเท่าที่ทราบเนี่ยมันอาจจะจบไม่ค่อยสวยนักวันนี้ได้เรียนรู้อะไรจากมัน
คนไม่เคยถามแต่เลย
ครับ
ว่าด้วยด้วยมีเหตุผลอื่นไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคนจะมาใส่เหตุผลให้เองอะไรเงี้ยค่ะมีคนกระโดดลงมาต่อหน้าปีนเสาไฟฟ้าสูงประมาณเกือบตึกสิบแปดชั้นเขาก็ทำเอามือทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีอะไร ครับ
ทำอย่างเงี้ยแล้วก็กางออกอย่างเงี้ย แต่เราได้ยินแบบตุ๊บ โอ้โหแต่หมุนตัวไม่ถูกทิศเลยค่ะ
กลับเข้าสู่เบรกที่สองนะครับของรายการ True Insider Weekend นะครับและตอนนี้ผมกับแองจี้ก็ได้นั่งอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับเป็นนางเอกในดวงใจของผม แล้วก็คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับในยุคนู้นเลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณต่ายสบายดีใช่ไหมครับ
ะ สบายดีค่ะ คุณพุทธสบายดี แองจี้สบายดี
สบายดี
สบายดี
นะ
ไม่เจอหน้าเจอตาหายไปไหนมาฮะ
ค่ะ จริงๆ แล้วก็วนเวียนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบวงแหวนรอบนอก
ครับ ครับอ๋อช่วยคนอยู่
ค่ะ อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย
อยู่ข้างนอก
ยังไม่ค่อยเข้ามาในวงการเท่าไหร่
ครับครับมานั่งอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมเชื่อไหมครับเพราะผมเห็นตรงนี้เธอไม่ค่อยจะเปลี่ยนสักเท่าไหร่เลยนะฮะหน้าตานี่เหมือนเดิมเหมือนในยุคนั้น
ค่ะ
ใส่คอซองเล่นหนังได้อีกหลายเรื่องนะเนี่ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> จริงๆได้ได้ได้ต้องถามนิดนึงนะในยุคนั้นเนี่ยต่างกันกับยุคนี้ขนาดไหนคือหมายถึงว่าในวิธีของการที่จะก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงนะครับ
เดี๋ยวมาเล่นคู่กันนะ อ๋อ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะก็คือเราจะต้องมีการ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ครับ
casting
ครับ
ค่ะ
มีแบบเรียน acting มีสอน acting มีอะไรคือ
อืม
ถ้าเป็นยุคนี้เอาแบบพูดง่ายๆเลยก็แบบว่าชักนำกันเข้ามาแค่ปากต่อปากก็ได้แล้วเนอะก็อาจจะไม่ค่อยมีหรือหรือมีก็ไม่รู้แต่ก็ห่างๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นในยุคของตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยคือเอ่อต้องเข้าไป
ใช่ใช่
try out ไป cast ไปแบบ
แล้วใครเป็นคนพาไปล่ะครับ
ตอนนั้นมีพี่สมเกียรติค่ะพี่สมเกียรติไฟว์สตาร์ค่ะก็ไปที่เชียงใหม่ค่ะแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ อยากจะได้คนที่เล่นเป็นพี่แหม่มจินตลา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็ให้ไปลอง cast ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็จริงๆแล้วมีเรื่องกลิ้งไว้ก่อนด้วยนะ
อ้าวเหรอฮะทิ้งไปก่อนที่ตอนนั้นพี่มอส
ที่ <laughs> แวบๆใช่เล่นผมสั้นๆนะคะอันนั้นก็ไป
พี่แท่งใช่ไหมฮะ
cast แบบกับพี่คิงอะค่ะคือ
อ๋อ อ๋อ
แทบจะร้องไห้กลับบ้านอะ
<laughs> ทำไมคะ
คือเขาไม่ให้ดูกล้องไง
อ่า
คืออันนั้นคือครั้งแรกก่อนเข้าวงการแต่ว่าคือเป็นแค่ extra ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วแบบกล้องก็ถ่ายอยู่อย่างเงี้ยไอเราก็เห็นสีแดงๆเราก็ชอบไงมันก็คืออะไรก็มองไงเด็กดอยไง
ก็หันไปมอง
<laughs> เราก็มองไงคือแบบอะไรก็ไม่รู้ส่องอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
พี่คิงว่าโอ๊ยมันไม่ได้เขาเสียหมดเลยนะอะไรเงี้ยโดนดุแบบแทบร้องไห้กลับบ้านตอนนั้นเด็กด้วยค่ะสิบห้า
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบตอนนั้นก็แบบไม่ไม่คิดว่าจะกลับมาในวงการอีก
อ
จนมาเจอพี่สืมเกียรติ
ม
ดาราในยุคนั้นมีใครบ้างคะ
มีคุณแอนทองประสมคุณคุณแคทริยาอิงลิชธัญญาธัญเรศแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็
ครับ
บอยสเกล
อ่า
สายฟ้า
ครับ
หลายคนค่ะ
ครับ
คุณคุณเล็กสลันอาจจะเสียไปแล้วคุณทันธนวนิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อื
ค่ะ
ครับครับ
เอาที่ยังอยู่ดีกว่า
ม
<laughs> ซึ่งตอนนี้กับฉายาจินตราสองตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างฮะกับที่คนแบบมอบให้อย่างเต็มใจนะจริงๆเพราะว่าเหมือนมากจริงๆนะ
เหมือนค่ะ
อืมก็
รู้สึกยังไงฮะ
ใช่
ก็รู้สึกดีค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกแบบ เอ่อปลื้มปิ่มในใจ <laughs> อะไรเงี้ยจะไปบอกใครว่าโอ๊ยไม่ไม่ไม่เหมือนอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นบางมุมค่ะที่มันคล้ายอะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ ครับ
เคยคุยกับพี่แหม่มเหมือนกันก็บอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้ต่ายได้พึ่งใบบุญ
อ๋อได้ทำงาน
<laughs> ใช่
ตอนนั้นเล่นหนังด้วยกันบ้างไหมฮะกับพี่แหม่ม
เล่นค่ะเล่นเรื่องสมศรีสี่สองสองอา
อ่าที่เป็นหุ่นยนต์
ค่ะแล้วก็มหกทับสองห้องครูวาลีก็เล่นเป็นพี่น้อง
อ๋อ
เป็นซุปเปอร์สตาร์ในยุคนั้นกับยุคนี้แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
เราไม่เคยเป็นยุคนี้ด้วยสิ
อ่า
<laughs> ไม่รู้ตอนตอนที่ยุคนั้นก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะแต่ว่าถ้ายุคนี้มันจะเห็นได้ชัดเลยว่า
ครับ
คนนี้เป็นด้วยด้วยเรตติ้งหรือมีแฟนคลับยุคนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเขามีป้ายไฟค่ะ
อ่ามี แอล อีดีใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนยุคเราไม่มีค่ะก็จะมีแต่เสียงปรบมือ
ไม่มี
ครับ
หรือแบบเสียงบกไม้บกมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับก็คงจะถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวของคุณต่ายสายธารอยู่เนืองๆเนี่ยนะคงจะทราบว่าจริงๆแล้วเธอผ่านเหตุการณ์ความรักครั้งใหญ่ๆมาสองครั้งนะครับซึ่งเราคงไม่ไปย้อนถึงรายละเอียดตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยมันอาจจะจบไม่ค่อยสวยนักนะครับถามในความเป็นลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเมื่อผ่านความรักในลักษณะนี้มาแล้ววันนี้ได้เรียนรู้อะไรจากมันแล้วมันให้อะไรกับเราบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สิ่งสำคัญเลยคงให้ให้บทเรียนนะคะสำหรับสำหรับผู้หญิงอะค่ะคือณตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เวลาที่มานั่งบอกว่าใครผิดใครถูกหรือฉันผิดฉันถูกหรือแบบหรือพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าอะไรที่มันแบบมันไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อย่าไปฝืน
ครับ ครับ อื
แค่นั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็คือณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราถ้าเรามีมีมีใครสักคนหรืออะไรเงี้ยก็รักษาเขาไว้ให้ดี
ม ครับ
เพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาที่แบบเขาเรียกจะมาเจอกันหรืออะไรเงี้ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะจริงๆแล้วอ่ะมันมันมีเหมือนกรรมสัมพันธ์หรืออะไรกันมาแต่แต่อะไรก็แล้วแต่ค่ะคือแต่แต่เชื่อในเรื่องของเวรกรรม
ครับ
เออในเรื่องของบาปกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คิดว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องนึงมากกว่าค่ะก็คือเราเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาตรงจุดนั้นเนี่ยมาทำร้ายณวันนี้
อื
ค่ะ
ม
ความรักที่เกิดขึ้นในสองครั้งเนี่ย เป็น turning point กับชีวิตตัวเองไงบ้างคะ
จริงๆแล้วคนมักจะถามว่าแบบเพราะความรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไม่เคยถามแต่เลย
ความรักหรือเปล่า ใช่
ครับ
ว่าด้วยด้วยมีเหตุผลอื่นไหม <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่าคนจะมาใส่เหตุผลให้เองอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยต่ายมีมีลูกสาวบุญธรรมอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็มีคุณแม่ที่ต้องดูแลตั้งแต่คุณพ่อเสียเราก็จะเป็นแบบเสาหลักให้ครอบครัวซึ่งจริงๆแล้วด้วยเหตุผลหลายๆอย่างแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวบางทีก็ไม่ไม่ได้สังคมหรือจะต้องมาออกสื่อไม่เจอนักข่าวไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขียนกันไปแล้วเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโทรหาใครเราจะแก้ที่ตรงไหนเขาก็เขียนกันไปอย่างนั้นนะคะ
อ่ามีอะไร ครับ
จนกว่าที่แบบพอเขียนเสร็จแล้วเราถึงออกมาแก้
อื อืม
คือณตอนนั้นนะคะ
ครับก็คือสรุปว่าคือตอนที่เราเฟดเฟดไปเนี่ยก็คือไปดูลูกสาวบุญธรรมด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็
ใช่แล้วก็ตัวเองคือเอ่อกระดูกหลังอักเสบด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะทำกายภาพด้วย
แล้วเริ่มมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยได้ไงคะ
เริ่มมาตั้งแต่ย้อนไปประมาณ สิบสี่สิบห้า ปี
อืม
ค่ะก็ก็ตั้งแต่ที่ได้เข้ามาทำคือตอนนั้นเนี่ยคุณออฟอภิชาติโพวิมลนะคะแองจี้ทันไหมก็ไม่รู้
ครับ
<laughs> นั่นแหละแต่แต่พูด
ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้เรื่อง
ทันเนาะ
ฮะทุกท่าน
ก็คุณออฟอะค่ะก็ชวนเข้ามาทำนะคะมีเพื่อนสนิทเมื่อ
อ่ะ
ค่ะ
ก่อนนะคะก็ชวนเข้ามาทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนจับพลัดจับผลูอะค่ะก็คือก็ต้องตามๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือใจก็มีความกลัวเป็นธรรมชาติชีวิตต่ายจะเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็กลัวก็เหมือนผู้หญิงคนนึงอะค่ะก็ไม่อยากทำค่ะเสร็จแล้วเขาก็พามาทำอะไรเงี้ยก็มาเจอแบบ เคสแรกอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบพวกแบบสิบล้อชน
อันนี้คือเคสแรกนะคะจะเจอแบบหนักมากเลยเนาะ
เคสแรกเลยค่ะ สิบล้อชนที่พระรามเจ็ดจบการศึกษามาใหม่ๆกินเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเมาสิบล้อก็ทับหัวเละหมดเลยอ่ะ
อืม อ่า
ก็ขึ้นไปแล้วแบบเขาก็บอกแต่ว่าออฟก็บอกว่า ช่วยถ่ายรูปให้หน่อย แล้วถ่ายยังไงบอกนี่นี่เอากล้องเขาก็เห่อกล้องเนี่ยค่ะตอนนั้นเนี่ยขออนุญาตนะคะขอเล่านิดนึง <laughs> เขาก็เห่อกล้องก็บอกเอามาถ่ายอย่างเงี้ยค่ะครอปตรงหน้าแล้วก็ได้ภาพแบบหน้าแบบใหญ่มากอ่ะ
เห็นชัดๆเลย
ใหญ่กว่า เอ สี่ ก็เอามาแบบแล้วตอนนั้นแบบตู้อะไรนะที่เป็นสติ๊กเกอร์เกมอะค่ะกำลังฮิตเขาก็ซื้อไว้อะไรเงี้ยก็มาปริ้นแบบ
อ่า
คือเราไม่สนุกอะแล้วก็แบบ <laughs> เอาไว้ในห้องอะค่ะคือเอาเพื่อนมานอนด้วยอะสี่ห้าคนแล้วก็ฝันมาสี่วันซึ่งไม่รู้ว่าฝันหรือแบบเราอาจจะคิดหรือหลอนไปเองก็ได้แบบว่าสี่วันวันแรกมาอย่างนี้วันที่สองวันที่สามวันที่สี่หน้าหน้าคนตายอะค่ะก็มาติดกับหน้าเรา
เอา
จำได้เลยค่ะต้องแบบกราบขอขมาขออภัยเจ้าอาวาสวัดลาดพร้าวมาก
อืม
คือวิ่งไปเคาะประตูจริงๆสาบานได้
เหรอ
ครั้งในชีวิตไปเคาะเลยค่ะแบบคือไม่ไหวแล้วอะค่ะไปเคาะแบบว่าคือแบบไปเรียกแบบท่านเจ้าอาวาสตอนนี้ท่านมรณะไปแล้วค่ะก็แบบไปเคาะคือโดนผีหลอก
ครับ อ๋
ค่ะ
เพื่อนก็ตามมาคือหน้าเขาติดอย่างเงี้ยก็ต้องเอารูปออกไป
อ คือมาเหมือนในฝัน หรือว่าตอนนั้นก็คือ
มันมันเหมือนเราเราเคลิ้มหลับแล้วหน้าเขามาแบบ เหมือนในหนังอะค่ะมาวันวันที่สองเราก็ไม่คิดวันที่สองยังไม่บอกเพื่อน
อ่าฮะ ฮะ
มาวันที่สามก็เริ่มเล่าให้เพื่อนฟังแล้วว่าแบบเออฉันว่ารูปเนี่ยที่เราม้วนๆเอาใส่มันแปลกๆนะแล้วออฟเขาไม่อยู่อะค่ะเขาไปถ่ายละครต่างจังหวัด
อ๋อ
เราก็แบบพอวันที่สี่มันเนี่ยไม่ต้องบอกใครแล้วล่ะฉันไปเอง <laughs> วิ่งเองคือไม่บอกเพื่อนแล้วล่ะคือแบบ
เออ หลวงพ่อก็รดน้ำมนต์ให้อะไรให้
ใช่ค่ะไปเคาะแบบกุฏิหลวงพ่อจริงๆ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วมีใครจำพี่ต่ายได้ไหมคะ
ไม่มีคิวว่าแบบอีหมวยที่ไหนหรือแบบคนอาจจะคิดว่าผีจูออนมาช่วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะเนี่ย
อ่า
ใช่ไหมใช่
ก็ต้องมาตอบอีก
ใช่ค่ะต้องต้องมาตอบ
<laughs> อยากจะรู้นะฮะว่ามีดารานักแสดงท่านไหนบ้างนะฮะที่ทำงานตรงนี้แล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงอะมันคงไม่เหมือนกับไปเจอกันในกองถ่าย
ก็เจอกัน มันแทบมันไม่มันไม่เหมือนเออใช่ไม่เหมือน
<laughs> เออทักกันยังไง
ในกองถ่ายแบบเออกอดกันแบบเอ้ยสวัสดีคิดถึงบ๊ายบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันกลายเป็นศัพท์อีกแบบ
อ่า ฮะ
อีกแบบหนึ่งอืม
นึงที่พวกเราต้องคุยกันปีนเสาไฟฟ้า สูงประมาณเกือบตึกสิบแปดชั้นเขาก็ทำเอามือทำอย่างเงี้ยค่ะทำอย่างเงี้ยแล้วก็กางออกอย่างเงี้ย แต่เราได้ยินแบบตุ๊บ โอ้โหแต่หมุนตัวไม่ถูกทิศเลยค่ะ